สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะที่ 22 ธันวาคมปี 2020 ค่ะ ขอรายงานยอดโควิดก่อนนะคะ ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ที่ 18,432,819 คนนะคะ ยอดผู้เสียชีวิต 325,400 กับ 1 คนค่ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องหยุดยาวกันไปจนถึงปีใหม่นะคะ ทางการเขาก็เตือนว่า 14 วันนับจากนี้เนี่ยจะมีโควิด peak สูงขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่ามีหลายล้านคนตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ไปฉลองคริสต์มาสกับครอบครัวค่ะ วันนี้เราขออัปเดต stimulus bill ก่อนนะคะ ก็คือเงินเยียวยารอบ 2 ที่หลายคนกำลังรออยู่หลังจากการเจรจาผ่านไป 9 เดือนค่ะ เพิ่งผ่านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะสำหรับบุคคลที่เสียภาษีปี 2019 นะคะ จะได้คนละ 600 เหรียญต่อคน เด็กที่อายุต่ำกว่า 17 ปีก็ได้ 600 เหรียญด้วยเหมือนกันนะคะ คราวที่แล้วเขาให้แค่ 500 คราวนี้เด็กๆจะได้ 600 ค่ะ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่แล้วก็ลูก 2 คนก็คือ 4 คน 6 4 24 ก็ได้ครอบครัวละ 2,400 นะคะ คุณสมบัติก็เหมือนเดิมจากคราวที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นบุคคลที่มีรายได้ไม่เกิน 75,000 เหรียญต่อปี หรือไม่เกิน 150,000 เหรียญต่อครัวเรือนนะคะ แต่ว่าคนที่มีรายได้เกิน 75,000 เหรียญต่อปีเนี่ย ก็จะยังได้รับอยู่นะคะ หมายความว่าวิธีการคิดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้คุณดูตามนี้นะคะ ถ้าคุณมีรายได้ 75,000 เหรียญหรือว่าน้อยกว่า คุณจะได้ 600 เหรียญนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณมีรายได้ 75,000 กับ 100 เหรียญนะคะ เขาก็จะลดหลั่นทุกๆ 100 เหรียญจะลบออกไป 5 ดอลลาร์ คุณจะได้รับ 595 เหรียญ ถ้าคุณได้รายได้ 75,200 เหรียญ คุณก็ถูกลบออกไป 10 เหรียญนะคะ คุณก็จะได้รับ 590 ถ้าเกิดคุณได้ 75,300 เหรียญ คุณก็ถูกลบออกไป 15 เหรียญ จะเป็นแบบนี้ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เข้าใจตรงกันนะคะสำหรับคนที่ได้รายได้มากกว่า 75,000 เหรียญ แต่ไม่เกิน 99,000 เหรียญ คุณก็ยังคงจะได้รับอยู่ แต่ว่ารายได้จะลดหลั่นกันไปทุกๆ 100 เหรียญจะหักออกไป 5 เหรียญค่ะ อันนี้นะคะก็ให้เข้าใจตรงกัน ทีนี้สำหรับลูกที่โตแล้วนะคะ แต่ว่ายังคงเป็น dependent ของพ่อแม่ คืออาจจะยังอยู่กับพ่อแม่นะคะ เช่นลูกอายุ 21 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้นะคะ จะต้องได้เด็กที่อายุต่ำกว่า 17 นะคะ ทีนี้มาถึง Mixed Family ค่ะ Mixed Family ก็หมายถึงว่าสามีเป็น American Citizen นะคะ ใช้ Social Security เสีย tax แล้วก็ภรรยาอาจจะเป็น Robin Hood นะคะ ใช้ IT number เสียภาษี แต่ว่า File Tax ร่วมกันหรือว่า Joint Tax ร่วมกันคราวนี้ก็ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วคนกลุ่มนี้มีจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ที่ไม่ได้รับคราวที่แล้ว แต่คราวนี้ทางการเขาเอามารวมด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงเงินเยียวยาคนตกงานค่ะ จะได้อาทิตย์ละ 300 เหรียญต่อเนื่องไปเป็นเวลา 11 สัปดาห์นะคะ จะไปสิ้นสุดอีกทีในวันที่ 14 มีนาคมปี 2021 ค่ะ เงินเยียวยาคนตกงานเนี่ยก็จะรวมไปถึง Gig Workers นะคะ พวกกลุ่ม Independent Contractor พวก Freelancers ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามารถที่จะสมัครได้ เงิน PPP นะคะสำหรับ small business ก็มีออกมาให้ด้วยเหมือนกันนะคะ รวมถึง rental assistance program นะคะ ก็คือช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน ให้ประชาชนนั้นมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะ ค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟต่อเนื่องไป โดยการเงินในครั้งนี้ทางการเนี่ยเขาจะโอนให้ในแต่ละรัฐ แต่ละรัฐก็จะต้องไปจัดการนะคะ ไปติดตั้งที่เรียกว่าโปรแกรม Emergency Rental Program เป็นของตัวเอง ซึ่งบางรัฐมีแล้ว บางรัฐยังไม่มี เช่นนิวยอร์ก อิลลินอยส์เนี่ยมีแล้วนะคะ ซึ่งทีนี้ทางการเขาก็จะ ออกเพจหรือว่าออกโปรแกรมของตัวเองออกมา แล้วก็จะประกาศกับประชาชนในรัฐนั้นๆ ว่าคุณจะสมัครโปรแกรมเนี้ยได้เมื่อไหร่นะคะ ดังนั้นคุณที่อยู่ในแต่ละรัฐคุณจะต้องรอฟังประกาศจากรัฐของคุณอีกทีนึงว่าไอ้ rental assistance program เนี่ยคุณสามารถที่จะสมัครขอความช่วยเหลือในเรื่องของการจ่ายค่าเช่าบ้านได้เมื่อไหร่ เพราะว่าแต่ละรัฐจะออกมาไม่เหมือนกันไม่เท่ากันและให้เงินไม่เท่ากันด้วย แล้วแต่ค่าครองชีพนะคะ ต่อไปก็จะมีเงิน tax credit ของนายจ้างที่ offer นะคะ sick leave ให้กับลูกจ้าง offer ที่เรียกว่า paid sick leave หมายความว่าถ้าลูกจ้างป่วยเป็นโควิดต้องกักตัว หรือว่าคนในครอบครัวป่วย แล้วตัวเองก็ต้องมาไม่ได้ก็ต้องกักตัวอย่างเงี้ย แต่ว่านายจ้าง offer ว่าเฮ้ยงั้นหยุดอยู่บ้านไปไม่เป็นไร แต่เรายังจ่ายให้คุณอยู่เสมือนว่าคุณมาทำงานนะคะ รัฐบาลก็จะให้ tax credit กับนายจ้างเหล่านี้ด้วย เพราะถือว่านายจ้างเหล่านี้นั้นมีน้ำใจกับลูกจ้างนะคะ ต่อไปก็จะมีการเพิ่มงบประมาณให้กับในส่วนของ Food Stamp แล้วก็ Food Bank ตามโรงทานต่างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้โรงทานต่างๆ ก็เริ่มที่จะแจกจ่ายอาหารให้กับทาง Homeless หรือว่าผู้มีรายได้น้อยนะคะ รัฐบาลก็อัดเงินส่วนนี้เข้าไปด้วย ในส่วนของ Food Stamp นี่เราขอเตือนไว้ก่อนสำหรับใครที่เป็นกลุ่มคนที่ยังถือใบเขียวอยู่อย่าเพิ่งไปรับนะคะ เพราะถือว่าเป็น Public Charge เดี๋ยวคุณจะมีปัญหาตอนสมัครเป็น Citizen นะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปขอนะคะ แล้วก็ทางการก็อัดเงินช่วยเหลือเกี่ยวกับ child care ด้วยนะ ไปรษณีย์การจราจรขนส่งนะ อัดเงินให้กับทาง airline รถไฟ Amtrak นะคะไฮเวย์แล้วก็พวกกลุ่มรถเมล์เพราะตอนนี้ไม่มีใครขึ้นรถเมล์ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังคงต้อง maintain อยู่ ในส่วนของสถานศึกษานะคะ โรงเรียนก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยได้ด้วย แล้วก็จะมีส่วนเสริมสร้างในเรื่องของการแจกจ่ายวัคซีนไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของโรงภาพยนตร์นะคะ Live Event ศูนย์วัฒนธรรมพิพิธภัณฑ์ต่างๆ เพราะว่าไม่มีคนเข้าไปดูเลยนะคะ แต่ว่าเขาคงยังต้อง maintain พวกนี้ไว้อยู่นะคะ จ่ายค่าพนักงาน แล้วยังคงมีเงิน 1.375 ล้าน billion นะคะสำหรับในการสร้างกำแพงตามแนวชายแดนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะมีคาราวานจากทางกลุ่มละตินอเมริกา เริ่มที่จะเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาให้ทันนิรโทษกรรมของลุงโจนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยยังคงจะต้องสร้างกำแพงต่อไป ทีนี้มีคนถามว่าแล้วหนูจะได้เงินเมื่อไหร่นะคะ direct deposit เท่าที่เขาพูดนะคะ ก็คือจะเริ่มในวันที่ 28 ธันวาคมที่จะถึงนี้สำหรับใครที่มี bank account information กับ IRS ไว้แล้ว คือหมายความว่าเวลาที่คุณเสีย tax หรือว่าเสียภาษีปีที่แล้วคุณให้ข้อมูลทางแบงก์ของคุณเนี่ยคุณจะได้รับ direct deposit นะคะตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ ส่วนใครที่รอเงินเช็คที่ส่งมาเป็นใบๆตามบ้านแบบนี้คุณจะต้องใช้เวลาประมาณ 3 ถึง 5 เดือนนะคะ กว่าคุณจะได้ เพราะว่าเขาจะส่ง direct deposit ให้กับคนที่ทำ direct deposit กับ IRS ไปก่อน ทีนี้หลายคนอาจจะตกใจวันที่ 28 ธันวาคมทำไมเงินยังไม่เข้านะคะ ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ให้ทุกคนพร้อมๆกัน แต่ว่าเขาจะจ่ายออกมาเป็นล็อตล็อตล็อตส่วนมากจะออกมาทุกๆวันจันทร์นั่นหมายความว่าส่วนใหญ่จะให้คนที่มีรายได้น้อยได้เงินไปก่อน ดังนั้นพอวันที่ 28 ธันวาคม ถ้าหลายคนยังไม่ได้ยังไม่ต้องตกใจ ก็รอล็อตต่อไปที่เขาจะออกมานะคะ อันนี้ก็เป็น ส่วนของ second stimulus check นะคะ ที่เราเอามาอัปเดตให้พวกคุณฟัง แต่หลายคนก็บ่นบอกว่าหูยให้น้อยจังเลยได้แค่ 600 เองคราวที่แล้วให้มากกว่านี้โน่นนั่นนี่แล้วจะไปพอยังไง ถ้าเกิดไม่พอใจก็ไม่เป็นไรนะคะ บอกเขาว่าไม่เอาก็ได้มันน้อยไปนะคะ หรือว่า แล้วก็ขอร้องไม่ต้องไปด่าประเทศไทยว่าทำไมประเทศไทยไม่ให้นะคะโน่นนั่นนี่ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ต้องเอา หรือถ้าเกิดมันน้อย แล้วไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วก็มีนะแอฟริกามี 54 ประเทศนะคะ ที่อาจจะจ่ายแจกดินแจกหินแจกทรายนะคะสำหรับคนที่ชอบบ่นนะคะ ของฟรีก็ยังบ่น ทีนี้มีหลายคนบอกว่าพี่เวลาดูข่าวการเมืองเนี่ยบางครั้งไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับวลีหรือคำศัพท์อยากจะให้อธิบายนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็รวบรวมวลีหรือว่าคำศัพท์เกี่ยวกับคำศัพท์ทางการเมืองมาให้คุณได้รับทราบกันด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีการแปลตรงๆ แต่ว่ามันมีความหมายที่มันเป็นความหมายเชิงลึกอยู่ในนั้นด้วยนะคะคำแรกเลยคือคำว่า poll คุณจะได้ยินบ่อยมากเลย ก็คือการสำรวจความคิดเห็นค่ะ ถ้ามันมีหลาย poll ก็เติม s นะคะ ก็คือการออกไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชนว่าเฮ้ยคุณคิดว่าคุณจะเลือกใครคราวนี้ โดยคนที่ออกไปทำความคิดเห็นเนี่ยเขาเรียก pollster ค่ะ ถ้ามีหลายคนก็เติม s เป็น s นะคะ เป็น pollsters นะคะ เขาก็จะออกไปถามคุณว่าคุณชอบใคร คุณชอบพรรคไหน คุณมีแนวโน้มที่จะเลือกพรรคไหน หลังจากนั้นเขาก็จะประกาศโพลมาว่า เฮ้ยดูท่าทางคราวนี้มีใครชนะนะคะ ทีนี้พอคนไปเลือกตั้งแล้ว สมมุติว่าคุณเข้าคูหาไปแล้วเนี่ย พวก pollster เนี่ยเขาก็อาจจะตามคุณไปถามคุณว่า เฮ้ย คุณยังคงเลือกคนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ แบบนี้เขาเรียกว่า exit poll ค่ะ ก็คือตามถามความเห็นของคุณหลังจากที่คุณไปโหวตแล้ว หรือว่าคุณไปเลือกตั้งแล้วว่าคุณยังคงรักคนเดิมอยู่ไหม ยังคงคิดว่าคุณคนเดิม คุณให้หรือเปล่า หรือว่าคุณเปลี่ยนใจจากคนเดิมไปแล้วนะคะต่อไปคุณจะได้ยินคำศัพท์สั้นๆ เขาจะเรียกว่า GOP GOP บ่อยๆ คืออะไรคะคำว่า GOP ย่อมาจาก Grand Old Party นะคะ เป็น nickname ของพรรค Republican ค่ะ บางครั้งเขาเรียก GOP นะคะ ก็คือย่อมาจาก Grand Old Party นั่นเองนะคะ อีกคำหนึ่งที่คุณได้ยินบ่อยมากคือ CCP ค่ะ CCP ย่อมาจาก Chinese Communist Party นะคะ เขาจะเรียกสั้นๆว่า CCP นะคะนี่ค่ะคำว่า party เนี่ยนะคะ มันมีหลายความหมายคำว่า party เนี่ยนะคะ มันมี 3 ความหมายโดยชัดเจนนะคะ ความหมายที่ 1 ก็แปลว่างานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ที่เราไปงานปาร์ตี้วันเกิด ปาร์ตี้อันโนนนั่นนี่นะคะ ถ้าเป็นในสายการเมือง ถ้าคำว่า party จะแปลว่าพรรคการเมืองนะคะ ถ้าเกิดเป็นในสาย legal เช่นคุณไปขึ้นศาลคำว่า party คำนี้จะแปลว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะนะคะ เพราะว่าเวลาขึ้นศาลมันต้องสู้กันระหว่างฝ่ายโจทก์กับฝ่ายจำเลยนะคะ บางทีเขาอาจจะเรียกปาร์ตี้ก็ได้ ปาร์ตี้ทางนี้ ปาร์ตี้ทางนี้ก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ อีกคำหนึ่งคุณจะได้ยินคำว่า 50 cent party หรือว่า 50 cent army ค่ะ คำนี้ได้ยินบ่อยนะคะ ถ้าเกิดใครเรียนเรื่องการเมืองระหว่างประเทศหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ กองทัพ 50 cent army หรือ 50 cent party เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มบุคคลที่รัฐบาลจีนเนี่ยจ้างมาค่ะ ให้คอยโพสต์เรื่องราวต่างๆ ลงไปในโซเชียลมีเดียให้เป็นการอวยรัฐบาลโดย 1 โพสต์จะได้เงิน 50 เซนต์นะคะ แต่ว่าวิธีการโพสต์ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่เป็นลักษณะของการอวยแบบตรงๆ สมมุติว่า รัฐบาลออกกฎอะไรมาบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็มีประชาชนอาจจะแสดงความเห็นที่ไม่เห็นด้วยกลุ่มพวกนี้ก็จะเข้าไปโพสต์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปโพสต์ในลักษณะว่าเฮ้ยแต่เราว่าเราเห็นด้วยนะ เราคิดว่ารัฐบาลเขาก็โอเคนะ เราคิดว่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นข้อดีโน่นนั่นนี่นะคะ สมมุติว่า แล้วมันก็จะเข้าไปเยอะ คนพวกนี้จะเข้าไปเยอะวันๆไม่ทำอะไรเลย คือนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วคอยแบบว่ารีวิวรีวิวความดีของโปรแกรมนี้โปรแกรมนั้นของรัฐบาล ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าไม่มีจุดยืนในตัวเองเนี่ยพอคุณเข้าไปอ่านแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม เราคิดว่าโปรแกรมนี้มันไม่ work วะแต่ว่าอีก 99 คนกลับมีความรู้สึกว่ามันโอเคอ่ะ มันทำให้คุณเริ่มที่จะไขว้เขว คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าหรือว่าโปรแกรมนี้ของรัฐบาลมันก็อาจจะดีจริงก็ได้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย คุณเริ่มมีความไขว้เขวก็ไอ้ 50 cent party เนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่จะเข้าไปคอยอวยนะคะ แต่เขาจะไม่เข้ามาด่าคุณหรือเขาจะไม่เข้ามาว่าคุณนะว่าคุณคิดผิดนะ แต่เขาจะเข้ามาแสดงทางบวกหรือว่าอีกเชิงนึงอีกทางนึงเป็นการบอกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันก็โอเคนะ มันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยเขาว่ากันว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจ้างมานะคะ ปีนึงเนี่ยจะมีประมาณ 150 ล้านโพสต์เลยทีเดียวในการที่จะจ้างคนเข้ามาอวยนะคะ โดยที่เขาเรียกว่า 50 Cent Party หรือว่า 50 Cent Army นั่นเองค่ะ ต่อไปคำนี้คุณจะได้ยินบ่อยนะคะคำว่า pro Trump ค่ะ pro Trump ถ้าแปลเป็นสแลงตรงๆเลยก็จะแปลว่าติ่ง Trump นะคะก็คือคนชอบ Trump อีกอันนึง pro Biden นะคะก็จะเป็นติ่ง Biden นะคะคนที่ชอบลุงโจค่ะ คำต่อมาคือ pro America pro America ก็แปลว่าติ่งอเมริกันนั่นเองคนที่ชอบอเมริกานะคะจะชอบด้านความคิดด้านการเมือง pro China ก็คือติ่งจีนค่ะ ก็คือคนที่ชอบอาจจะความคิดการเมืองหรืออะไรต่างๆของจีนนะคะ ต่อไปคำว่า pro life คำนี้ไม่ได้แปลว่าชอบการมีชีวิตนะคะ แต่ว่าเป็นแคมเปญแคมเปญหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ นโยบายของพรรครีพับลิกันค่ะ ที่ไม่สนับสนุนให้มีการทำแท้งนะคะ เพราะว่าอย่างประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะบอกว่าเด็กทุกคนเป็นเด็กที่พระเจ้าส่งมา ดังนั้นไม่สนับสนุนให้มีการทำแท้งก็คือ pro life นั่นเองนะคะ ก็คือชอบการมีชีวิต ในส่วนของนโยบายของลุงโจบอกว่าเฮ้ย แต่ว่าผู้หญิงทุกคนก็ควรจะมีสิทธิ์เลือกในการที่จะมีลูกหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าอาจจะขึ้นอยู่กับสภาวะณตอนนั้นของเธอนะคะ ดังนั้นลุงโจก็เลยบอกว่าควรจะเป็น pro choice มากกว่า pro choice ก็หมายความว่ามีสิทธิ์เลือกในการทำแท้งเสรีนะคะ อันนี้เป็นนโยบายของทางลุงโจ สมมุติถ้าเกิดคุณเห็น pro life หรือว่า pro choice คราวนี้คุณเข้าใจแล้วนะคะ ต่อไป การเลือกตั้งครั้งนี้เราต้องการความ fair and square ค่ะ คุณจะได้ยินคำนี้บ่อยนะคะ เป็นสำนวนนะคะ fair and square แปลว่ายุติธรรมและตรงไปตรงมานะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้กับความกรรมว่าเลือกตั้งอย่างเดียวก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณต้องการความยุติธรรมและตรงไปตรงมา fair and square นะคะคำนี้ ต่อไปหลายคนบอกว่าทรัมป์นี่เป็นเด็กหัวดื้อจริงๆ ไม่ยอมเลิกรานะคะ เป็นพวกขี้แพ้ชวนตีนะคะ เขาเรียก sore loser ค่ะคำนี้นะคะ เป็นพวกขี้แพ้ชวนตี เขาใช้คำนี้ ต่อไปคุณจะได้ยินคำนี้บ่อยมาก drain the swamp drain the swamp ค่ะคำนี้นะคะ อันนี้มันมีที่มาจากในอดีตค่ะ ในอดีตเนี่ยswamp เนี่ยมันเป็นพวกหนองบึง สมัยก่อนเนี่ยเรายังมีไข้มาลาเรียอยู่นะคะ ซึ่งมาลาเรียเนี่ยที่มาของมันก็คือมียุงเป็นพาหะ ดังนั้นรัฐบาลก็เลยต้องบอกว่าให้เราเนี่ยต้อง drain the swamp ก็คือระบายน้ำออกจากหนองจากบึงนะ มันจะได้ไม่มียุงมาก่อตัว และเป็นพาหะนำโรคไข้มาลาเรียมาสู่คนนะคะ ทีนี้พอมาสายการเมืองเนี่ยเขาก็ใช้คำนี้พวกนักการเมืองเวลาไปออกเสียงก็จะบอกว่าเฮ้ยฉันมาเพื่อที่จะมา drain the swamp ก็หมายความว่าฉันมาเพื่อที่จะขจัดเรื่องของการ corruption จากถ้าเกิดเธอเลือกฉันนะคะ ก็คือมาจากคำนี้ ต่อไปคำภาษาละตินคำนี้เรียกว่า quid pro quo นะคะ quid pro quo เป็นภาษาละตินที่แปลว่าการให้ข้อแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันทางผลประโยชน์ค่ะ ถ้าแปลตรงกับภาษาอังกฤษจะก็คือ give and take ก็หมายความว่า เฮ้ยสัญญาว่าถ้าเกิดว่าเธออะมาอยู่พรรคเดียวกับฉัน หรือว่าเกิดสนับสนุนพรรคของฉันแล้วก็ฉันจะให้เก้าอี้รัฐมนตรีของเธอ แต่เธอเอาคนมานะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนว่าถ้าเกิดคุณช่วยฉัน ฉันก็จะช่วยเธอนะคะ ต่อไปคุณจะได้ยินคำว่า deep state ค่ะ หลายคนไปแปลว่ามันแปลว่ารัฐลึกนะคะ ซึ่งจริงๆ รัฐลึกมันไม่มีความหมายอะไรเลยคำว่า deep state เนี่ยจริงๆ แล้วมันแปลว่า ภาวะรัฐบาลเงา หรือภาวะรัฐบาลรัฐซ้อนรัฐค่ะ ก็หมายความว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพล ผู้มีอำนาจนะคะ คนที่เป็นตำรวจ คนชั้นสูง นักการเมือง กองทัพ คนมีสี คนในเครื่องแบบนะคะ กลุ่มพ่อค้าประชาชนหรือสื่อมวลชนก็ได้ที่คอยกำกับ หรืออาจจะเป็นพวกรัฐวิสาหกิจก็ได้ ที่คอยกำกับรัฐบาลนะคะ เพื่อให้ได้ความมั่นคงในผลประโยชน์ของตนเองนะ ซึ่งอาจจะเป็นการทำลายล้างนโยบายที่รัฐบาลมีก็ได้ แบบนี้เขาเรียกรัฐบาลเงาที่แบบคอยชักใยให้ผลประโยชน์ของตัวเองนั้นบรรลุเป้าหมายนะคะ Deep State ก็หมายถึงรัฐบาลเงา ก็หมายถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพลนั่นเอง หรือในอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นพวกปัญหาคอร์รัปชัน พวกการฟอกขาว การฟอกขาวหมายความว่าไงเรา นึกให้ถึงสภาวะของคดีของกระทิงแดงก็ได้นะคะ มันก็จะมี Deep State หมายความว่ายังไง คดีของกระทิงแดงเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าลูกเขาขับรถไปชนตำรวจ แต่สุดท้ายก็มีพวก Deep State พวกข้างล่างทั้งหลายคนมีสีคนในเครื่องแบบโน่นนั่นนี่หลายวงการช่วยกันชักใยฟอกขาวให้เขากลายเป็นคนที่ถูกต้องไปนะคะ เขาไม่ต้องรับโทษอะไรแล้วสื่อก็ไม่ได้ออกด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีสื่อฝรั่งมาแฉ สื่อไทยก็อาจจะไม่ทราบ นี่ก็คือกลุ่ม Deep State ค่ะ ที่เข้ามาช่วยฟักเขาเรียกว่าอะไรนะ ซักฟอก ฟอกขาวให้ผิดจากร้ายมากลายเป็นดีแบบนี้นะคะ ก็ได้ อันนี้คุณจะได้ยินคำว่า Deep State บ่อยในช่วงนี้นะคะ ทีนี้มันทำให้เรานึกถึงสำนวนอีกสำนวนหนึ่งที่เรียกว่า elephant in the room ค่ะ elephant in the room คำนี้แปลเป็นสำนวนนะคะ แปลว่าเรื่องที่ใครๆก็รู้แต่ใครๆก็ไม่พูด หมายความว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นอย่างเรายกกรณีลูกกระทิงแดงให้คุณฟังก็คือใครๆก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ามีหลายคนไม่พูดทำไมเขาใช้คำว่า elephant in the room ก็หมายความว่าช้างเนี่ยตัวโตเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในห้อง คุณคิดดูว่าห้องมันเป็นห้องเล็กนิดเดียว มีช้างตัวโตเข้ามาอยู่ในห้อง ใครๆก็เห็นช้างตัวนั้น แต่อาจจะไม่พูดถึงก็ได้นะคะ ไม่มีใครอยากพูดถึงเป็นเรื่องที่คนก็รู้ๆกันอยู่ แต่ไม่มีใครอยากพูดถึง หรือไม่มีใครเข้าไปแก้ไขมันจริงๆจังๆ อีกอันนึงที่ทำให้เรานึกถึงก็คือ Hot potato ค่ะ มันแปลว่าเผือกร้อน เรื่องเผือกร้อนที่คนไม่อยากจะเข้าไปยุ่ง รู้อยู่ว่ามันเป็นปัญหาแต่ไม่มีใครอยากแก้ ทำไมถึงใช้คำว่า hot potato potato จริงๆเนี้ยคำนี้มันแปลว่ามันนะคะ เผือกจริงๆมันคือ taro แต่มันอยู่ตระกูลเดียวกัน นึกออกปะเผือกกับมันมันอยู่ตระกูลเดียวกัน ก็หมายความว่าเวลาที่คุณต้มเผือกหรือต้มมันเข้าไปเนี่ย พอต้มเสร็จๆแล้วมันร้อน ถ้าเกิดมีคนเอามาใส่มือคุณเนี่ย คุณก็ไม่เอาดิมันร้อน คุณก็ต้องแบบว่าโยนออกไป มันก็เด้งกลับไปที่คนอื่นนะแล้วก็ไม่มีใครอยากรับเรื่องเผือกร้อนเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเผือกร้อนพวกนี้มันทำให้มันเป็นปัญหาที่คุณไม่อยากแก้ มันอาจจะเป็นปัญหาซับซ้อนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเข้าไปยุ่งกับมันนะคะ ต่อไป คำว่า propaganda คำนี้จะใช้ได้ยินบ่อยนะคะ ก็คือการโฆษณาชวนเชื่อนั่นเอง อีกคำหนึ่งที่คุณจะได้ยินนะคะก็คือ totalitarianism ค่ะ totalitarianism ก็แปลว่าระบบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ total total นี่แปลว่าเบ็ดเสร็จนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันมาจากหนังสืออันนึงนะคะ หนังสือชื่อว่า 1984 ค่ะ อันนี้เป็นหน้าปกหนังสือที่เราปริ้นมาให้ดูนะ จริงๆแล้วมันมีหน้าปกมีหลายรูปแบบ มีสีแดง มีรูปตาคน มีรูปหน้าคนนะ เพราะว่ามันตีพิมพ์ซ้ำ เป็นหนึ่งในวรรณกรรมคลาสสิก 100 วรรณกรรมที่คนควรอ่าน ถ้าเกิดคุณมาเรียนที่อเมริกา แล้วเรียนเรื่องการเมืองคุณจะได้เรียนหนังสือเล่มนี้นะคะ 1984 มันเป็นหนังสือที่คนแต่งชื่อว่า George Orwell ค่ะ เขาแต่งเอาไว้นะคะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้แต่งไว้ตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันถูกทำลายลงในช่วงสมัยยุคของโจเซฟ สตาลิน เพราะโจเซฟ สตาลินเนี่ยเป็นคนที่ชอบเผด็จการนะคะ แล้วหนังสือเล่มนี้กลับมาตีพิมพ์อีกครั้งหนึ่งในปี 1990 แล้วก็แปลไปหลายภาษาทั่วโลก แต่ไม่มีในจีนนะ เพราะหนังสือเล่มนี้พูดถึงการจำลองเหตุการณ์นะคะ ในเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าโอเชียเนียโอเชียเนียเนี่ยจะมีการปกครองในรูปแบบของผู้ปกครองที่เรียกตัวเองว่า Big Brother ถ้าเกิดคุณ บางครั้งคุณจะได้ยินคำว่า Big Brother is watching you นะคะ คุณเคยดูรายการ Big Brother ป่ะที่มันมีกล้องแบบกล้องกล้องกล้องคอยจับตาคนอยู่อะนั่นแหละมันเอาไอเดียมาจากหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าการปกครองแบบนี้นะคะ ก็คือการปกครองที่เรียกว่า totalitarianism นะ ออกเสียงยากนิดนึง คือการปกครองในรัฐที่เป็นแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จ ก็หมายความว่าคุณไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นอะไรเลย รัฐบาลควบคุมคุณทั้งความคิดการกระทำการแสดงออกนะคะ รัฐบาลคอยจับตามองคุณ แล้วก็คุณจะอยู่ในสังคมที่คุณไว้ใจใครไม่ได้ เพราะคุณไม่รู้ว่าเวลาคุณพูดอะไรออกไป หรือคุณแสดงความคิดเห็นอะไรออกไป ใครจะเอาไปพูดให้รัฐบาลฟัง แล้วคุณจะถูกลงโทษหรือเปล่านะคะ อันนี้มันเป็นสังคมที่ยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์อีกก็คือเลยคอมมิวนิสต์ขึ้นไปอีกแบบนี้นะคะ บางครั้งคุณจะได้ยินคำว่าสังคมแบบ Orwellian ค่ะ Orwellian ก็มาจากนามสกุลของผู้แต่งนะคะเขาชื่อ Orwell ใช่ไหม George Orwell สังคมแบบ Orwellian ก็จะเป็นลักษณะของสถานการณ์ หรือสภาพสังคมนี่ฮะที่มีการทำลายสวัสดิภาพความคิด หรือว่าเสรีภาพของสังคมในสังคมนั้นๆค่ะ แล้ววันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะ วันนี้เราถือว่าเราให้ความรู้กับประชาชนในเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง แล้วก็มาอัปเดต stimulus check ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพอาทิตย์หน้ามาใหม่นะคะสำหรับวันนี้ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีนะคะ